สวัสดีครับ ผมอู้ HybridCar นะครับ วันนี้นะครับก็มีเคส Toyota Alphard Hybrid นะครับ ด้านหลังก็คือเป็น Toyota Alphard Hybrid ตัว Gen 2 นะครับ โมเดล ATH20 ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวจะมา พูดให้ฟังนะครับว่าคันนี้ story ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาการที่เสีย ปัญหาที่เจอเนี่ย เป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ก็คือบอกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเสียหลังจากการตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างมาเปิด กล่องนะครับ ก็คือที่เห็นเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลูกเก่า ติดรถนะครับ อันนี้นะครับ ก็ถอดออกจากรถนะครับ ก็คือ ของที่ถอดจากรถเนี่ยมันจะมีรุ่นAlphard ตัวนี้ก็คือเป็นโฉม2ของไฮบริดมันจะเป็นแบตแบบนี้นะครับ เป็นลูกบน กับลูกล่างมันจะซ้อนกันนะครับ ลูกนี้อยู่ด้านล่างลูกนี้อยู่ด้านบน แล้วจะมีมอเตอร์พัดลมเป่าระบายความร้อนแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ก็ในส่วนของของใหม่เนี่ยมันจะมีมาเฉพาะตัว พัดลมตัวระบายความร้อนด้านล่างนะ เป็นของใหม่แกะกล่อง ส่วนอันนี้ของเดิมเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วใส่นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวระหว่างช่างเปิด กล่องเราดูในรถก่อน
ดูก่อนก็ได้
นี่เป็นของใหม่
นี่ก็มา
ก็ในรถนะครับ นี่หลังจากถอดแบตเตอรี่จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มีพวกฝุ่นละอองพวกคราบอะไรพวกนี้เศษผง
ติดยาวๆนี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ตรงกลางแนวยาวนะอันเนี้ยสังเกตอะไรไหมจะมีคราบน้ำเห็นไหม มันคราบน้ำแล้วก็เวลาลูกค้ากินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ น้ำจะหยดนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่จะวางกลาง ก็เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ยดูผงฝุ่นเส้นผม เพราะว่าเวลาแบตเตอรี่เนี่ย พัดลมที่เป่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะดูดอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อเอาอากาศภายในห้องโดยสารไประบาย ที่แบตแล้วมันไม่มีทางออกมันก็จะฝังอยู่ในนี้เลย
อืม
นะครับ ก็คืออันนี้ที่ช่องที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นช่องรับ ก็คือด้านล่างด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆตัวแผงปิดนะครับ แล้วรูเนี้ยที่อากาศมันวิ่งเข้าไป แล้วก็ ย้อนกลับมาระบายที่ตัว แบตนะครับ ด้านนี้นะครับ ตามที่เห็นนะ ก็อันนี้ภายในนะครับ ปี 2012 คันนี้เลขไมล์ 260,000 ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ใช้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูแบตใหม่นะครับ เปิดกล่องมานะครับ ของใหม่ ของแท้ติดตั้งของเรารับประกันให้ 2 ปีนะครับ แบตลูกเก่าเราก็รับ turn ให้นะครับอ่ะทีนี้ดูแบตลูก เก่านะครับลูกใหม่มีอะไรก็คือ ชุดสายไฟปลั๊กอะไรพวกนี้นะครับ ของใหม่อ่ะเราจะ มันจะเป็นมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ตรงรุ่นเนี่ย เดี๋ยวให้ช่างยกออกมาเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ที่ใส่ตัว ฟิวไอตัวคัตเอาท์มันก็จะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ที่ไม่มาก็คือแค่ชุดกล่อง DC ตัวแปลงไฟตัว AC นะครับ แปลงไฟ 12 โวลต์เป็น 110 อันนี้จะใช้ของเดิมแล้วก็พวก relay นะครับกล่องพวก control แบตที่ว่า ไว้ตรวจจับค่าแบตเตอรี่อันนี้จะใช้ของเดิม นะครับ จะมาเฉพาะตัว แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ แบตอ่ะมันจะอยู่ด้านในแต่ว่าเซลล์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะไม่ได้แกะนะ สำหรับคันที่ซ่อมรุ่นนี้ก็สามารถซ่อมได้เหมือนกันเนี่ยช่องเซลล์มันจะประมาณนี้แต่เราไม่ได้แกะให้ดู ถ้ามองเห็นเนี่ยช่องเซลล์จะไม่เหมือนกัน ช่องเซลล์จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นแดงดำเป็นแบบนี้ เหมือนกันนะครับมันจะยาว ถ้าเป็นเหมือนพวกแคมรี่พวกนี้มันจะสั้น นะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนงานซ่อมมันจะมีอยู่ เดี๋ยวให้ช่างวางด้านบนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ซ่อม หรือเปลี่ยนใหม่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของเปลี่ยนใหม่มันก็คือข้อดีเราจะได้แบตเตอรี่ที่ ประสิทธิภาพ 100% นะครับในส่วนแบต rebuild เนี่ย คุณภาพแบตอยู่ประมาณสัก 70-80% นะครับอายุการใช้งานแบตซ่อมอาจจะอายุที่ยาวนานกว่านะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับหรือจะมากกว่านั้นนะครับถ้ารถเราใช้เยอะ นะครับก็คือหมายความว่าวิ่งบ่อยๆนะครับพยายามจะจอดรถไฮบริดข้อเสียคือถ้าจอดเนี่ย แบตมันอาจจะเสื่อมเร็วนะก็ สำหรับ ประมาณการ เอาผ่าตัว 20 เอาผ่าตัว 10 นะครับก็เราก็ยังมีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกอาการมันจะโชว์ อะไรขึ้นก่อนนะครับสมมติอาการแบตเสียเนี่ยบางทีเราใช้รถอยู่หรือเดินทางไกลไม่ต้องตกใจนะครับ อาการที่มันจะเห็นก็คือรถเนี่ยมันจะเริ่มเร่งไม่ออก นะครับกินน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันจะไม่เงียบเลยมันจะชาร์จบ่อย นะครับต่อมาไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วก็ไฟเช็ค hybrid system ขึ้นโชว์ที่เรือนไมล์นะตรงหน้าปัด นะครับอาการเตือนพวกนี้พอขึ้นมาปุ๊บทีนี้รถมันจะหยุดชาร์จแบตเตอรี่ทันทีเลยนะครับก็เหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันจะทำงานตลอดนะครับ สำหรับใครที่เป็นอาการประมาณนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันยังทำให้เราเนี่ยใช้รถหรือขับมาซ่อมได้นะครับไม่ใช่ว่ารถแบตเตอรี่พอมันเสียปุ๊บแล้วดับขับไม่ได้นี่ไม่ใช่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็คือพอเห็นปุ๊บเราก็ยังขับใช้งานปกติเพียงแต่ว่า หลังจากที่ไฟโชว์แล้วควรจะขับเข้ามาซ่อมหรือเข้ามาตรวจเช็คนะครับไม่ใช่ยังพอยังโชว์แล้วก็ยังใช้งานต่อทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้อาจจะมี เรื่องของ การดับของรถนะครับวิ่งวิ่งอยู่บางทีดับกลางอากาศนะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่อ่ะ มันไม่ชาร์จไฟเข้าไปเครื่องยนต์ไม่ชาร์จ ไฟเข้าไปให้แบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่มันไม่รับนะครับ ก็คือมันเสื่อมคุณภาพแล้ว ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเช็คนะครับ หรืออยากเข้ามา ที่อู่นะครับ เราอยู่วัชรพลซอย 4 นะ ตอนนี้ก็คือสถานที่ตั้งนะครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามาในช่องทาง LINE นะครับ หรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้นะครับ แผนที่นะครับ สำหรับใครที่ใช้รถ Toyota Alphard นะครับ ที่เป็นไฮบริดนะ ไม่ว่าจะเป็น Vellfire Harrier Estima นะครับ ที่เป็นรถยนต์นำเข้า หรือรถตลาดที่เป็น Camry Prius นะครับ แล้วก็ตระกูล Lexus นะครับ CT 200 H NX 300 H นะครับ หรือว่า RX 450 H IS 350 H ก็คือเข้ามาตรวจเช็คหรือว่าอยากจะเปลี่ยนใหม่ เราก็มีบริการนะครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ หรือจะซ่อมเราก็รับซ่อมนะครับ ที่นี่จะใช้เซลล์แบตเตอรี่ของแท้นะครับ ในส่วนของการซ่อมนะครับ ก็คือเป็นเซลล์ที่บิวเอามายกใส่ทั้งชุดนะครับ ส่วนเปลี่ยนใหม่ก็จะใช้แต่ของแท้ตรงรุ่นนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าคุณภาพเนี่ยมันจะทนทานและใช้ได้ยาวนานกว่า ลูกค้า มั่นใจได้เลยว่าเปลี่ยนที่เราได้ของแท้แน่นอนนะครับ เป็นของนำเข้านะครับ จากญี่ปุ่นแล้วก็รับประกันให้นานถึง 2 ปีนะครับผม ก็ของเรารวมติดตั้งรวม turn ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็มาคือราคาพร้อมจบให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอู้ให้บิดนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ทุกระบบจบที่นี่นะ